จองผ่านช่องทางออนไลน์ จองออนไลน์ ส่งเอกสารตรวจเอกสารผ่านช่องทางออนไลน์ ส่งไฟแนนซ์ไปจัดสัญญาผ่านไม่ต้องมารับรถ มีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศ สวัสดีครับ ผมเซลล์ทิศปฏิภาณดาวเรืองนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่สมชายคาร์เซ็นเตอร์สาขาอรัญประเทศนะครับ สมชายคาร์เซ็นเตอร์มี 2 สาขานะครับ สาขาที่เซลล์ทิศอยู่นี้เป็นสาขาสำนักงานใหญ่ครับอรัญประเทศนะครับ ทางไปโรงเกลือครับกิโล3ฝั่งขวานะครับ และอีกหนึ่งสาขาครับอยู่ที่สาขาชลบุรีครับ บ้านเก่าซอย12อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรี วันนี้เรามีรถมารีวิวอีกหนึ่งคันครับ เป็น TOYOTA VIOS นะครับ ปี 2558 นะครับ หรือปี 2015 นั่นเองนะครับ เป็นเครื่อง 1,500 ซีซีเกรด E นะครับ เหมาะสำหรับลูกค้าที่ใช้สำหรับในการเดินทางนะครับ ตอนนี้เนี่ยเว้นระยะห่างเนาะ มีรถส่วนตัวในการเดินทางนะครับ ราคาประหยัดเบาๆนะครับ เพียงแค่ 365,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ วันนี้คันนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเซลล์ทิศจะรีวิวให้ดูนะครับผมเราไปชมกันเลย ดีไซน์หน้าสปอร์ตทันสมัยนะครับ ไฟหน้าเป็นไฟตา multi-reflector ครับ ขาวใสนะครับ กระจังหน้าเป็นสีเดียวกับตัวรถตัดกับโครเมียมครับ กระจกมองข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับ สามารถปรับและพับเก็บด้วยระบบไฟฟ้า ยางคันนี้นะครับเป็นยาง Firestone ครับ 18560 R15 นะครับ พร้อมกับแม็กอลลอย 15 นิ้วจากโรงงานสภาพกริบเลย เรามาดูโดยรวมด้านท้ายของ Vios โฉมนี้กันนะครับผม เริ่มต้นที่ไฟท้ายครับ ตัด LED สวยงามนะครับผม มีทับทิมสะท้อนแสงครับ ตัดหมอกนะครับ รวมถึงไฟเบรกดวงที่ 3 ภายในคันนี้นะครับก็จะเป็นสีดำนะครับ โทนเดียวครับ ดูแล้วเรียบหรูสไตล์สปอร์ตนะครับ เดี๋ยวเรามาชมภายในกันเลย เป็นยังไงบ้างครับกับ Vios ปี 58 เกรด E สีแดงคันนี้ครับ ราคาก็ประหยัดครับเพียงแค่ 365,000 เท่านั้น ลูกค้าท่านใดที่สนใจที่ดูคลิปตัวนี้ไปแล้วสนใจครับ ทักเข้ามาหาเซลทิศได้ทันทีนะครับ เซลทิศประจำสาขาอรัญประเทศสำนักงานใหญ่ จองกับเซลทิศวันนี้นะครับเพียงแค่ 99 บาทเท่านั้น 4 ขั้นตอนอยู่บ้านก็ออกรถได้นะครับ เพียงแค่ข้อที่ 1 ลูกค้าจองผ่านช่องทางออนไลน์ 2. ส่งเอกสารตรวจเอกสารผ่านช่องทางออนไลน์ 3. จะส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นเอกสารให้ถึงที่ 4. สัญญาอนุมัติพร้อมจะส่งรถทั่วประเทศไทย ย้ำนะครับ ฟรีทั้ง 4 ขั้นตอน สุดท้ายนี้เซลทิสก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เซลทิสด้วย คลิปหน้ามีรถคันไหนมารีวิวอีก ฝากลูกค้าติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญรถมือสองอันดับหนึ่งของภาคตะวันออก รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย